เรามาดูกันซิว่าเมื่อคนอ้วนๆมาต่อยมวยนะครับหมัดพี่แกจะหนักขนาดไหนนะครับแหมพี่จ่อยของเราเปิดฉากด้วยหมัดชุดนะครับแหมโดนทีบจับขาได้โอ้โหฮุกขวานะต่อยขำๆจะเอากันถึงตายเลยพี่ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก นะพี่อ้วนออกหมัดขวาซ้ายซ้ายซ้ายหนักมากโอ้โหซ้าย มีเข่าสวนซ้ายแหมซ้ายคืน เข่าสวนพี่จ่อยเราเอาจับขาได้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หลบได้นะ <laughs> วืดนะเมื่อกี้นี่โดนได้มีตายนะครับสังเกตท่าเงื้อของพี่แกนะเอาปลีเข้ามาแล้วปลีเข้ามาแล้วยังไงพี่ จับขาได้อีกแล้วชิบเอาตบนะตบจากหยอกนะครับดอกนี้นะพี่จ่อยคงคิดแล้วนะครับเหมือนมันเอาจริงแล้วนะเว้ยเอามาโอ้โหชิบหายอันตีแล้วหกซ้ายนะครับเอาพี่ ยังไงลุกได้นะลุกได้ลุกได้ นะครับปลีเข้ามาอีกครั้งขวาสี่ข้างฮุกซ้าย มีเด้งมีเด้งเชือกเอาจับขาได้จับขาได้ชิบหายแล้วโอ้โหกระเด็นเลย